จาก NIPA Cloud ค่ะ ดร.อภิศักดิ์ จุลยาค่ะ ขอเรียนปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านประธาน FTI ท่านรองประธาน วันนี้ผมเองเนี่ยอยากจะมาเล่าสู่ให้ฟังนะครับ ในมุมมองที่ผมมีเนี่ย เราเป็นผู้ให้บริการคลาวด์ที่เป็น local เรามองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ Infrastructure ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็เราจะ apply ใช้กับ IoT แพลตฟอร์มได้ไงนะครับ จริงๆ เทคโนโลยีที่มันเกี่ยวโยงก็มีตั้งแต่ 5G IoT Edge และ Cloud ซึ่งผมอาจจะสัมผัส ทีละนิดให้เห็นภาพนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกวันนี้จะเป็น ในมุมมองของผมที่ค่อนข้างจะเป็นในทิศทางที่จะให้ภาคอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันก็ ที่ฟังมาตั้งแต่เช้า 2 อันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีความ complication มาก เดี๋ยวผมจะทำให้มัน simple มากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ agenda ผมวันนี้ก็อยากจะพูดให้เห็นว่าแล้วทำไมมีความจำเป็นยังไงที่เราต้องย้ายเข้าไป 4.0 นะครับ แล้วก็ 5G IoT เป็นไงบ้าง Edge Computing มันคืออะไร แล้วก็ NIPA Cloud Space เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ คือสิ่งที่เราอยากที่จะ present ให้ดูว่า local cloud เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหน แล้วก็ use case ของมันคืออะไร สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของ Digital Sovereignty นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคืออะไร แล้วก็ถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยเราจะมุ่งไปข้างหน้าเนี่ย Key Strategy หลักๆในมุมมองที่ผมมีเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เป้าหมายของผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะกระตุ้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ 4.0 ให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ย อาจจะ มีอุตสาหกรรมอยู่แล้ว เดี๋ยวลองดูซิว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้เราเปลี่ยนแปลงได้ไหม แต่มันไม่ง่ายนะครับ สื่อสารให้กระจ่างว่าเทคโนโลยีที่เราจะมาใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น 5G IoT Edge Cloud เนี่ยมันคืออะไรแล้วเอามาใช้ประโยชน์กับประเทศไทยได้ไงนะครับ ให้เข้าใจถึงความสำคัญของ การเป็นเอกราชของข้อมูลเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้าง การที่จะเอาข้อมูลขึ้นคลาวด์แล้วมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับประชาสัมพันธ์เรื่องคลาวด์ของคนไทยนิดนึงนะครับ ก็เป็นคลาวด์ที่ เราผลิตขึ้นมานะครับก็สำหรับคนไทยโดยเฉพาะ แนะนำตัวเองนิดนึงครับ ผมอภิศักดิ์ จริงๆอยากให้ เข้าใจนิดนึงว่าตัวผมเองเนี่ยก็จบตรีโทเอกจากด้าน Civil Engineer แต่ว่าได้ไปทำงานที่ NASA ได้มีbackground เรื่องการทำ R&D นะครับผลิต paper มา 22 paper เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องการทำ R&D R&D มีความสำคัญมาก บ้านเรายังขาดแคลนเรื่องนี้อยู่ เพราะฉะนั้นผมกลับมาก็พยายามที่จะ innovate บางอย่างให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของนี้ local cloud นะครับ วันนี้ผมก็เป็น CEO อยู่ แล้วก็ ให้บริการด้าน NIPA Cloud Space อยู่นะครับ อันนี้เนี่ยหลายๆท่านคงจะเห็นมาแล้วตั้งแต่เช้านี้นะครับว่า Industrial 4.0 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราสถานการณ์บ้านเรา อันนี้ก็คือ survey โดย FTI นะครับ ตัวเลขใกล้เคียงกับที่ทางท่านประธานเกรียงไกรพูดมานะครับ คือจริงๆแล้ว 2.0 เนี่ยเรามีถึง 40% นะครับ 2.5 35% 3.0 20% แล้วก็ 3.5 5% ถ้ารวมตัวเลขทางด้านซ้ายทั้งหมดเนี่ย 100% พอดีนะครับ 4.0 ไปไหน จริงๆผมมั่นใจว่าตัวเลข 4.0 เนี่ยมันค่อนข้างน้อย เห็นท่านประธานโชว์ตัวเลขเมื่อเช้าเนี่ย 2% ผมไม่แน่ใจว่ามัน 2% เนี่ยจะเป็นใครได้บ้างนะครับ แต่ในตัวเลขเนี่ยที่ก็มาจาก FTI เหมือนกันนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นจุดศูนย์จุด สักอย่างหนึ่งแล้วก็โดนปัดเศษไปหายไป แต่จริงๆ 4.0 นี่เกิดยากนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้องทำตรงนี้ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะนี่คือสถานการณ์ของบ้านเรานะครับ เราทำ 3.0 2.0 อยู่มันเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นความยากอันหนึ่ง ก่อนที่ไปตรงนั้นนะผมอยากจะ พูดนิดนึงครับว่า Industrial 4.0 น่ะ definition ของ Smart Manufacturing มันคืออะไร นะครับ ลองไปค้นดูก็ได้ฮะ search ดูก็ได้ฮะ Wikipedia เนี่ย Fourth Revolution Industrial Revolution ก็คือการที่เราจะใส่ automation เข้าไป มีการทำ data exchange นะครับ มีการพูดถึง cyber physical system ไม่ว่าจะเป็น IoT Cloud Computing Artificial Intelligence พวกนี้อยู่ใน 4.0 หมด นะครับ เพราะฉะนั้นปกติเนี่ยเราเป็น Industrial อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่า Machine เนี่ยทำงานได้ดีถ้าให้งานที่ซ้ำๆซากๆ แต่จะทำไงให้ Machine เนี่ยมัน smart ขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือความยากนะครับ เพราะฉะนั้น 4.0 เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่ามันท้าทายพอสมควรนะครับ ที่ต้องเอาทุกอย่างเข้ามา ก่อนที่จะไปเข้าใจตรงนั้นมากขึ้นเนี่ยผมอยากที่จะ แสดงให้เห็นถึง history ของว่าทำไมเราต้องทำ digital transformation digital disruption มันเกิดขึ้นมาได้ไงนะครับ ทุกคนจำได้ PC era 1980 IBM ประกาศมาว่า เฮ้ย ฉันมาละ มี PC Personal Computer ส่วนตัวนะครับ 1980 ถึง 1990 เนี่ยทุกคนก็โฟกัสเรื่องของWindows นะครับ เรื่องการใช้ PC การทำ Excel มันจบแค่นั้นหรือเปล่า ไม่ฮะ ตามมาด้วย Internet Era ถูกไหมฮะ Internet Era นี่ตั้งแต่ปี 95 ถึงปี 2007 อันนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะเชื่อมต่อเราอยากจะเอาข้อมูลเนี่ยส่งหาถึงกันได้ทำได้อย่างไรทั่วโลกนะครับ ก็เป็นช่วง Internet Era รวมถึงทั้ง ไฟเบอร์นะครับ Fiber to the Home อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้เกิด Internet Era นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันนะครับ ปี 2007 Steve Jobs ก็ประกาศ iPhone 3 นะครับ ก็เป็นเรื่องของ จุดเริ่มต้นของ Mobile Internet Era ขึ้นมา 1G 2G มีมาตั้งนานแล้วฮะพวก เครื่องติดตามตัวเพจเจอร์ทั้งหลายก็เราก็เห็นอยู่ แต่ว่าเราจะไม่เข้าใจว่ามันคือ 1G 2G 3G เริ่มขึ้นมาแต่ก็ยังส่งข้อมูลได้ไม่เยอะนะครับ ก็ต้องเป็น 4G แล้วก็ตามมาด้วย 5G ณ ปัจจุบัน สังเกตเห็นได้ว่าช่วง Mobile Internet Era เนี่ย 2007 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราได้ 3G 4G ผ่านไปถึง 16 ปี นะครับ เราก็ยังอยู่ในช่วง 3G 4G ที่ใช้งานได้อย่าง แพร่หลายนะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามสู่ 5G เนี่ย อันนี้คือความยากกันว่า 5G เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรายังย้อนมาดูนิดนึง Digital Transformation เนี่ยความหมายมันคืออะไรนะครับ วันนี้เราได้ยินมาเยอะตั้งแต่ช่วงเช้า ผมเป็นสไตล์คล้ายๆกับ เราอยากที่จะ มองถึง Foundation นิดนึงว่า เราต้องเข้าใจในสิ่งที่เราจะไปข้างหน้าให้ดีว่าเวลาเขาพูดถึง Digital Transformation คืออะไร มันคือ process ของการ integrate Digital Technology นะครับ ในทุก aspect ของ business ของเรานะครับ ที่ต้องการ meet market แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ ความหมายก็คือว่า คู่แข่งเราอะ market เนี่ยเขากำลังเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงได้ไหม ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราก็ต้อง obsolete อันนี้คือสิ่งที่เราถึงต้อง transform เป็น business requirement อันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งครับ เวลาพูดถึง transformation แล้ว เราไม่พูดไม่ได้ว่าก็คือ innovation มันคืออะไร ถูกไหมครับ transformation คือการเปลี่ยนแปลงที่ผมพูดไปคือการทำธุรกิจของเราณปัจจุบันใช่ไหมฮะ เราต้องทำ transform แต่ถ้าเป็น innovation เนี่ยเรา create new business line based on the latest technology คือ เอาเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาสร้างธุรกิจใหม่ อันนี้คือการ innovate definition อีกอันนึงที่ผมไม่ใส่ไปเขาเรียกว่า invention แล้วมันต่างไงฮะ invention invention ก็คือ สร้างใหม่เลย ถูกไหมครับ create ขึ้นมาใหม่เลย transformation innovation invention ถ้าเกิดพวกเราดูหนังเรื่อง Oppenheimer ถูกไหมครับ เขา invent อะไรฮะ ระเบิดนิวเคลียร์ปรมาณูสร้างหมู่บ้านขึ้นมาเลยแทนที่จะไปถล่มนาซีกับได้ไปถล่ม ฮิโรชิมานะครับ นี่คือ invention ของระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งมีความแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ ที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่า ถ้าเราต้องการทำ digital transformation เนี่ยนะครับ ท่านทั้งหลายเนี่ยเป็น เจ้าของโรงงานอยู่ผมว่าอาจจะมีเยอะอยู่พอสมควร หรือมีเกือบ 100%ที่ยังเป็น Industrial 2.0 3.0 4.0 นะครับ recommendation ผมก็คือว่าเรา modernize ของเดิมก่อน นะครับ แล้วสร้างของใหม่คู่กันไป ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนแปลงนะครับของเก่าให้เป็น 4.0 มีความยาก ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าทำไมฮะ ทุกคนรู้จักดีอีลอน มัสก์รถเทสลาถูกไหมครับ เทสลาเนี่ยเปลี่ยนแปลง revolutionize automobile industry อีลอน มัสก์ไม่เคยอยู่ใน automobile industry เลยนะครับ ไม่เคยอยู่ใน space technology แต่บริษัทที่คนอยากทำงานมากที่สุดคือเทสลาและ SpaceX นะครับเขาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ไงฮะก็คือเขาได้เปรียบกว่าชาวบ้าน ผมไม่ได้พูดถึงเทสลาเดียวนะ จริงๆก็มี BYD ด้วย ถ้าดูจากการ best selling car ในปี 2022 เนี่ย มีแต่เทสลากับ BYD นะครับ แล้วบริษัทดังๆ ไม่ว่าจะเป็น BM Mercedes Toyota Ford GM หายไปไหนฮะ ถูกไหมฮะ ผมกำลังบอกว่า เทสลาเนี่ยสามารถผลิตรถได้มากกว่านะครับ ได้มากกว่า Ford และ GM และ Toyota นะครับ ในปี 2021 ด้วยพื้นที่ที่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งทำไมฮะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ย GM Ford ทั้งหลายเนี่ยเขามีสายการผลิตเขาอยากที่จะ improve สายการผลิตของเขา เปลี่ยนไปเป็น EV ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยาก อยากจะใส่ Industrial 4.0 เข้าไปในสายการผลิตเดิม เป็นอะไรที่ยาก แต่ Tesla กับ BYD เนี่ยไม่มีสายการผลิตเก่าเลย ลุยใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ BYD ก็มาจากแบตเตอรี่ base เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนที่เขาสร้างใหม่เนี่ยเขาไปได้ไกลกว่า ไอ้คนที่อยู่แบบเดิมนะฮะก็ควรจะต้องถ้าผมเป็น GM Ford เขาก็ควรจะ modernize ของเดิม แต่ณปัจจุบันเราเห็นแล้วนะครับว่า BM หรือ GM หรือ Ford เองเนี่ยเขากำลังสร้างโรงงานใหม่ เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆ ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มของเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะโชว์ให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านทั้งหลายเนี่ยผมเข้าใจเลยนะครับว่าจะยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็น 4.0 เนี่ยโอ้โหงานหินหินจริงๆ เพราะเทคโนโลยีมันเยอะมากนะครับอาจารย์ที่จะรวบรวมขึ้นมาหรือว่าจะไป modernize ตัวเดิมให้มันเป็น 4.0 เนี่ยโอ้โหมันหิน เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะมาพูดให้ฟังนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆว่า 5G มันดียังไงรับรู้ไว้นะครับ การ implement เนี่ยเป็น challenge จริงๆนะครับ อย่าคิดว่าการเปลี่ยนเป็น 4.0 มันง่าย เพราะฉะนั้นที่เห็นเนี่ยนะครับมันเป็น industry ต่างๆ ที่เราอาจจะต้องเข้าใจมันให้ลึกซึ้งก่อนที่จะเปลี่ยนแปลง การ deploy 5G เนี่ยณปัจจุบันเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ 5G เนี่ยมีอยู่ 3 แบบ แบบแรกแบบที่1เนี่ยก็คือที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันคือการอัปโหลดข้อมูลได้เร็วขึ้นจาก100 เมกเป็น1กิกด้วยเวลารวดเร็วนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยคือถ้าเกิดใช้ 5G เนี่ยในพื้นที่แค่นี้เนี่ยอย่างเช่นงานคอนเสิร์ตทั้งหลายเนี่ยพวกคุณใช้ 5G ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าจำนวน device มันรองรับได้มากขึ้นในพื้นที่จำกัด และสุดท้ายนะครับที่วันนี้เองทางบูธเราก็มีมาโชว์ให้ดูนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ 5G ที่เป็น millimeter wave นะครับ 26 กิกะเฮิรตซ์ เข้ามาใช้ในงานที่ ทำร่วมกับทาง Industrial 4.0 นะครับ อันนี้เนี่ยเรามี เซ็น MOU กับทาง NT นะครับ ร่วมมือกัน NT มี license 5G นะครับที่เป็น millimeter wave 26 GHz อยู่ในมือ เราจับมือร่วมกัน แล้วเดี๋ยวเราจะ move forward ไปข้างหน้าไปด้วยกัน ร่วมกับนะครับ partner ของเราที่เป็น equipment ไม่ว่าจะเป็น Packet X หรือ Ericsson นะครับเพื่อที่จะทำให้ 5G เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้ อันนี้ก็ต้องมาทดลองดูนะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราควรจะทำ POC กันนะครับ เพราะฉะนั้น IoT platform นอกจาก 5G แล้วเนี่ย 5G เป็นตัวที่สื่อสารเมื่อดึงข้อมูลขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มนี้นะครับเพราะแพลตฟอร์มนี้ก็เป็นตัวที่เก็บข้อมูล แล้วก็สามารถที่โชว์ข้อมูลให้เห็นได้ว่าแต่ละ device ที่เรามีเนี่ย มีสภาพเป็นยังไงบ้าง potential เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น 4.0 เนี่ยก็เป็น virtual transformation ของการใช้ industrial IoT นะครับ ซึ่ง speaker ก่อนหน้าผมทั้งสองท่านก็พูดไปแล้วว่าความสำคัญของ IoT ก็คืออนาคตของ Industrial 4.0 นะครับ หลักการคิดง่ายๆ ให้เห็น simple นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีโรงงานอยู่นะครับ เรามีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์มันก็จะวิ่ง ผ่าน transmitter รับ 5G เข้ามาเก็บไว้บน Edge Edge ตัวนี้ก็จะมี IoT platform อยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะวิ่งต่อไปนะครับ ส่งกลับมาที่โรงงานได้ไอ้ข้อมูลที่อยู่บน Edge สามารถส่งต่อขึ้นไป Core Infrastructure ได้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้น IoT platform ที่เราให้บริการเนี่ยมันเป็น ThingsBoard นะครับ แล้วก็เป็น Open Source ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ให้บริการอยู่ในปัจจุบัน มันมี ส่วนใหญ่ๆก็คืออย่างเช่น ThingsBoard Core ThingsBoard Edge นะครับ ซึ่งมันก็จะให้ข้อมูลของการทำงานเนี่ยสไตล์แบบนี้ให้นี่เป็น Architecture นะครับ Device อยู่ด้านซ้ายนะครับ Transport Protocol MQTT นะครับ HTTP ทั้งหลายก็อยู่ตรงกลาง แล้วก็สามารถส่งขึ้นไปบน Core ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Microservice ของ Architecture ของ ThingsBoard ซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีความ รายละเอียดเยอะนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย Edge กับ Core เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ส่งข้อมูลขึ้น Edge เก็บไว้บน IoT Platform สามารถส่งขึ้นไปเก็บ แล้วก็เพื่อทำต่อไปในอนาคตข้างหน้าอย่าง เช่นพวก Machine Learning หรือ AI ได้อีกนะครับ IoT Target Industry มันก็อยู่ที่ เรื่องของ Automotive เยอะมากเลยครับ ทั้ง IoT ทั้งหลายเนี่ยเป็น Industry อนาคตเนี่ยจะเกิดได้เยอะ ถ้าเราเข้าใจดีว่า IoT มันคืออะไร <coughs> นะครับ Edge ก็เช่นเดียวกันนะ Edge Computing เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของ Key Focus ที่เรา ต้องการให้มันเห็นทั้งภาพเลยนะครับว่ามันคือ computational diagram แต่มันทำ local นะครับ มันอยู่ใกล้ user มันควรจะอยู่โรงงานหรืออยู่บริเวณเดียวกันนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราทำ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ Edge Computing ทั้งหลายเนี่ยจริงๆ ผมอยากจะขอบคุณกสทช เพราะว่าเราได้ทุนในการทำวิจัยจากทางกสทช มานะครับ 16.6 ล้าน เพื่อที่จะมาทำเรื่องของ Edge Computing ควบคู่ไปกับ Cloud ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมี IoT Platform นะครับสามารถลงทะเบียนได้ ตาม QR Code นี้ได้เลยนะครับ เราให้สิทธิ์ในการใช้งาน IoT Platform และ Edge Cloud ของเราเนี่ยฟรี 1 ปีนะครับ จนถึงสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคมปีหน้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เรา ทำเพื่อที่จะตอบสนองกับสิ่งที่ทางกสทช ต้องการที่จะให้คนไทยได้ทดลองดูนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายฮะเข้ามาทดลองใช้ได้เลย แล้วก็ดูซิว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้าง IoT Platform นะครับ สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทางทีมงานติดต่อไปว่าอยากจะทดลองแบบไหนยังไงนะครับ เราจะช่วยทำให้ท่านสามารถที่จะทดลองได้ง่ายๆนะครับ network ของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทั้ง Public Cloud และ Edge เนี่ยตอนนี้เราก็มี Core Site อยู่ 3 ที่นะครับ อยู่ที่กรุงเทพ 3 ที่ แล้วก็ต่างจังหวัดก็มีตั้งแต่ขอนแก่นเชียงใหม่ นะครับ แล้วก็หาดใหญ่ แล้วก็ที่ EEC ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น network ของทาง NIPA เองนะครับ ที่ให้บริการทั้ง Public Cloud และ Edge นะครับ backbone ของการทำทั้งหมดเนี่ยเราวิ่งด้วย 400 เมกะบิตนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นการใช้เทคโนโลยีที่เป็น Open Source ที่เรียกว่า Fabric Networking ในการที่จะเข้ามา สร้างเครือข่ายครอบคลุมให้ Cloud เนี่ยและ Edge เนี่ยมันวิ่งไปด้วยกันเป็นผืนเดียวกัน นั่นคือไทยที่เรียกว่าใช้ Fabric Networking นะครับ ก็แยกเป็นโซนนะครับ ก็เป็น Multi Zone NIPA Cloud Service ก็มีทั้ง Private Cloud Cloud Storage แล้วก็ Public Cloud นะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ Open Source ที่เป็น OpenStack Ceph แล้วก็ Tungsten นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก Open Source ตัวนี้ดี แต่ว่าจริงๆ มันคือ the best in the world ถ้าเกิดเราอยากจะทำด้าน Cloud นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย NIPA Cloud เองก็ให้บริการ Object Storage ที่เป็น S3 นะครับ ที่ BKK Site เนี่ยเรามีถึง1 เพตาไบต์แล้วก็ที่นนท์ site เรามีถึง 1.3 เพตาไบต์ให้บริการแล้วณปัจจุบันนะครับ สามารถเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ได้ จะเป็น Big Data อะไรทั้งหลายเนี่ยเก็บอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ เราก็มีเยอะนะครับ Portal หน้า Portal เราก็ใช้ UX UI Design แล้วก็มีทั้ง DNS as a Service Load Balance as a Service <coughs> แล้ว Container as a Service ด้วยครับ ฮาร์ดแวร์ที่ใช้เราเป็น AMD ทั้งหมดนะครับ Gen 2 Gen 3 เป็น Juniper Network ที่เราลง Tungsten Fabric ที่เป็น Open Source แล้วก็ NVMe Storage ทั้งหมดครับ พูดถึง pricing เนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบกับ global นะครับ global pricing เราบอกได้เลยว่าของเราถูกกว่าแน่นอนนะครับ <coughs> ถ้าเป็นตัวที่ memory intensive เนี่ยถูกกว่าถึง 65% นะครับ เรามี standard ที่เป็น ISO ไม่ว่าจะเป็น CSA Star Level 2 นะครับ หรือเป็น ISO 27001 หรือ ISO 20000-1 แล้วก็ ISO 29110 นะครับ ทั้งหมด 4 ตัว Recert ทุกปีครับ เรามีลูกค้าอยู่ประมาณ 1,790 ราย แล้วก็มีแยกตาม industry ต่างๆที่เห็นได้ในนี้เลยนะครับตั้งแต่เทคโนโลยีไล่จนไปจนถึง financial นะครับ หรือถ้าจะมองอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็น sector ของกลุ่มลูกค้าเรานะครับที่เราดึงเข้ามาเป็นรายเล็กรายน้อยรายใหญ่นะผู้ผิดรายใหญ่ที่จะเอามาโชว์ในนี้ แยกเป็น sector เหมือนเดิม ให้มันดูง่ายขึ้น เรามีลูกค้ากว่า 30 ประเทศทั่วโลกที่ต้องการใช้ cloud แต่เป็น local cloud นะครับเพื่อที่จะเสิร์ฟคนไทยด้วยกัน สุดท้ายครับผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ Data Sovereignty นิดนึงจริงๆเนี่ยอันนี้มีความสำคัญในเมื่อเราอยู่ในยุค Digital Era แล้วเนี่ยทุกคนคงได้ยินเคสนี้ใช่ไหมฮะเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเป็นใคร เป็นคนที่leak ข้อมูลว่าแม้กระทั่งรัฐบาลอเมริกาเองเนี่ยยัง spy คนของเขาเองเลยนะครับไม่ใช่ spy คนที่เป็น criminal อย่างเดียวนะ spy ทุกคนเพื่อมาดูซิว่าแต่ละคนเนี่ยคุยอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เอ็ดเวิร์ดสโนเดนเปิดเผยออกมา แล้วทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถอยู่ในประเทศเขาได้ถูกไหมฮะตอนนี้เขาเลยเหตุเร่ร่อนไปอยู่ที่ประเทศรัสเซียนะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลอเมริกันทำณปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่า backdoor นะครับ backdoor นี่คือ key ที่เรารู้จักกันดี backdoor เนี่ยคือยังไงฮะ Digital Sovereignty เนี่ยมันคืออย่างนี้นะครับ คือคำว่า sovereignty ก็คือว่า supreme authority within territory ยกตัวอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยพื้นที่เรามีรั้วรอบขอบชิด ใครบุกเข้ามาเนี่ยเรามี authority ในการที่จะยิงคนคนนั้นได้ สมมุตินะฮะว่าถ้าเกิดเขาบุกรุกเข้ามา เขาเข้ามาในพื้นที่เราเรามี supreme authority เช่นเดียวกัน Data ของเราหรือข้อมูลของเราที่เป็นดิจิทัลเนี่ยเรามี supreme authority เหนือตรงนั้นไหม Cloud is blurring boundary ก็คือ cloud เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มันไม่รู้เลยมันเก็บที่ไหนนะครับ โดยเฉพาะ public cloud เนี่ย public cloud เนี่ยมันคือ black box อันหนึ่งเวลาบอกว่าโยนขึ้น cloud เนี่ยโอ้โหไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหน ไม่มีทางที่ track ได้ว่า access ข้อมูลของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ถึงแม้มันจะมี benefit เยอะมาก cloud computing นะครับ แต่มันมีช่องโหว่เยอะนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนต้องเข้าใจต้องระวังมัน ถ้าเราจะใช้ cloud จากที่ไหนจากต่างประเทศ เราต้องรู้นะครับว่าข้อมูลเราเก็บตรงไหน key หลักๆ มี 2 ตัวนะฮะ Data Residency กับ Data Processing เราต้องรู้ว่ามัน process ที่ไหนนะครับ EU เนี่ยเป็นคนที่ดิ้นรนมากเลยนะครับในการที่จะทำ Digital Sovereignty จำได้ไหมครับว่าเขาออกแบบเขาออกตัวแรกมาคือ GDPA ถูกไหมฮะเขาเป็นคนออกมาตอนหลังทุกคนก็ตามเขาเราก็มี PDPA แล้วนะครับ เราควรจะต้องเข้าใจในเรื่องของตรงนี้ให้ดี แล้วก็พยายามที่จะ work กับตรงนี้เพราะว่ายุค Digital Era เนี่ยมีความสำคัญที่เราต้องเข้าใจข้อมูลว่าของเราอยู่ตรงไหน ของสถานการณ์ใน EU เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบาก อันนี้ผมไม่ได้เปรียบเทียบเรากับ EU นะ จริงๆถ้าดูจากของประเทศอเมริกาเนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ย Digital Age ปุ๊บเนี่ยบริษัทที่เติบโตอย่างเช่น Apple Microsoft Amazon Facebook Alphabet คือ Google PayPal Salesforce Netflix เยอะมากนะครับ จีนก็มีไม่เบานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba Samsung นะครับ JD.com แต่ดูยุโรปเนี่ยฮะบริษัทที่ดังๆของยุโรปมีที่มองเห็นในนี้คือที่ผมเห็นคือ SAP Spotify แต่ที่เหลือไม่มีละ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ Share in total value ของเขาเนี่ยนะครับของไอกันเองเนี่ยอยู่ที่ 67% market share นะครับ จีน 29 นะครับ แล้วก็ยุโรปแค่ 3%แต่ถ้าเกิดไปแยกตาม top platform เนี่ยนะครับ อเมริกามี 41 จีนมี 45 ยุโรปมีแค่ 12 นั่นหมายความว่ายุโรปกำลังพึ่งข้อมูลจริงๆ ยุโรปไม่มีทางเอเชียแน่นอน เขาพึ่ง 92%เนี่ยนะครับข้อมูลมาจากทาง West ก็คือ US ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาต้องทำอะไรสักอย่างกับมัน ก็คือมีเยอรมันเดนมาร์กฟินแลนด์เอสโตเนียกำลังทำตรงนี้อยู่ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้อง aware เรื่องของ Digital Sovereignty ให้ดีนะครับ จะ proceed ตรงนี้ได้ไงก็คือควรจะนึกถึงการใช้ซอฟต์แวร์ควรจะเป็น Open Source ถ้าเกิดไม่มี Open Source ควรจะใช้ Open Standard ที่ซอฟต์แวร์บริษัทนั้นทำแล้วก็ local cloud นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าผมโฆษณาตัวเองแต่จริง ๆ แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะเข้าใจให้มันดีนะครับงั้น key strategy สุดท้ายแล้วครับ คือเราจะ move forward เราก็ต้อง transform แหละ แต่จะ transform แบบไหน วันนี้ที่ผมให้ข้อมูลไปเป็นความเห็นของผมส่วนตัว เข้าใจว่าทุกคนลำบากในการที่จะ transform นะครับ ในการที่จะย้ายตัวเองขึ้น 4.0 เนี่ยไม่ง่ายนะครับ แต่มันต้องเริ่มจุดใดจุดหนึ่ง ต้องเริ่ม transform ในตอนนี้นะครับ จะใช้ 5G IoT Edge Cloud เชิญนะครับ ใช้ Open Standard ได้ยิ่งดี ใช้ Open Source ได้ยิ่งดี แล้วก็เข้าใจ PDPA ด้วยนะครับว่า Data Residency กับ Data Processing อยู่ตรงไหน แล้วข้อ 6 10สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าย้ายขึ้นคลาวด์แล้วต้องจ่ายแพงขึ้นนะครับ cost มันควรจะต้องถูกลง เพราะเราใช้เทคโนโลยี pay as you go ถูกไหมฮะ มันควรต้องเป็นแบบนั้น มันไม่ควรจะต้องแบบโอ้โหแล้วขึ้นคลาวด์แล้วผมต้องควักเงินมโหฬารอย่างนั้นผมกลับไป CAPEX แบบเดิมดีกว่าไหมนะครับ ต้องดูให้ดี โอเคครับ ผมก็มีวันนี้เรามีบูธอยู่นะครับ ด้านขวามือที่จะพูดถึงเรื่องประเด็นต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น 5G นะครับ หรือก็ IoT Platform เรามีทีมงานรอรับอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอะไรก็เดี๋ยวคุยผมข้างล่างเวทีได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ session นี้นะคะ